เอ้าโดนอะไรแม่ไปโดนปุ่มมันเข้า
อืม
แม่ไม่รู้ว่าจับข้างๆไม่ได้
แม่ไปกดปุ่มไง
เฮ้ยไม่มองยาย เป็นตื่น
เหนื่อยยังเหนื่อยยังเหนื่อยยัง เหนื่อยยังเหนื่อยยัง เหนื่อยแล้วยัง อะ เหนื่อยยัง
ไม่ใช่
พอยัง
พอแล้ว
เหนื่อยยัง
เออ
พอแล้วพอแล้วเหนื่อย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 แล้ว
เอง ส่งให้สรยุทธ์เลยออกรายการตอนเช้า
เอ้ยยัง